สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่ๆ FC และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับ เมื่อวานนี้หรือไม่ได้ถ่ายไป 1 วันนะครับ ตื่นเช้ามานะครับผม ควาญป๊อกก็มาทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดน้องถุงทอง เราก็จะได้มาอาบน้ำกันนะครับผม ที่พักของเรา หญ้าตัดต้นกล้วยนะครับ เมื่อคืนนี้กินต้นกล้วยเยอะเลย กินต้นกล้วยเยอะเลย หาแปรงมาแน่จอย แปรงมาแน่ ใจเขาล้างช้าง อันนั้นแปรงอยู่ใต้ลังนั่น ขามไหมขาม ดูขาม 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 ดูขามมาแล้ว ขามมาเร็ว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  ดูขาม จักแล่นหาหยังอาขามเนาะ มา นี่น่ะแปรงอยู่ใต้ลัง นั่นน่ะ นั่นน่ะ จอย เออ ควาญจอย โอเค จะให้ควาญป๊อกล้างช้าง เออ กองไว้เลย ควาญป๊อก ความสะอาดนะครับ ตอนเช้าตื่นขึ้นเราต้องทำความสะอาดก่อนนะ <coughs> ทำความสะอาดแล้วก็ล้างนะครับผม ก็อาบน้ำอาบอะไรให้น้องถุงทองนะครับผม เอา ขามเดินหายังขาม เออ หักดิ หักดิคาดนั่น ขามก็ไปเฝ้า ไปยืนให้กำลังใจ คุณยายตื่นขึ้นแล้วไม่ทำอะไร ไม่ทำเวียกอะไรเลย คุณยายก็จะจอบขึ้นแต่รถ <laughs> กวดกองๆ ไว้เพิ่นเผา แล้วก็มาเตรียมที่ล้างให้เรียบร้อยนะครับผม ที่ล้างเรียบร้อยนะครับผม จะได้อาบน้ำให้น้องนะครับผม ตอมๆ มีเนี่ย แล้วว่าแพ็คบอกแป๊ก เมื่อคืนนี้เอาข้อเข่าตัวนี้แล้วนี่ เมื่อคืนนี้เอาข้อเข่าไอ้งามใหม่ ออกบ่ได้ ฮ้องกากาก ตอมดีนะเสียง นี่ไง เมื่อคืนนี้เอาข้อเข่ากิ่งใหม่ตรงนี้แหละนี่ เอาเข้าแล้วออกไม่ได้ เมื่อคืนนี้ร้อง เมื่อคืนนี้ ลั่นทั้งคืน เออเนาะ ประมาณนั้นเด้ ถ้าเดี๋ยวอีกตอนหนึ่งอะเด็กสองตอนน่ะนะฮะ ขี่มันมาไหน เอาแก้ปอก แก้ปอกก่อน เอาคอเข้าตรงนี้เลยนี่ นี่ตรงนี้เลยนี่แม่ เข้าง่ามแล้วเอาออกไม่ได้ <laughs> เล่นนะครับผม เมื่อคืนนี้เล่น เล่นแล้วออกไม่ได้ นี่ก็ร้อง ร้องใหญ่เลย ขาม มานี่มา ขาม ขามไม่มีเพื่อน มาเล่นแต่กับถุงทอง <coughs> เพื่อนไม่มี ไปเล่นแต่กับถุงทอง นี่เอาออกมา เอาแน่นแฮงหลายไหม <coughs> เอา เก็บขี้มากองไว้ เอานี่ ถอดขาเลย ถอดขาเลย นั่น ได้ไปล้าง สวัสดีครับกันแล้ว สวัสดีครับสวยๆ สวยๆ ลูกสวยๆ เสียงหวานหน่อย เออ ถุงทองน้อย สายหล่อ คนรูปหล่อ หน้าตาดี ถุงทองสีดอน้อย <laughs> หน้าตาเขาจ้ำม่ำเลยเนี่ย ใครเห็นก็บอกว่าหน้าตาซื่อๆ <laughs> ซื่อๆ ไอ้ขามก็มาเฝ้า ขาม <coughs> เอา มา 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 เพชรเปิดน้ำดูเพชร มา มา มาเร็ว รูปหล่อ เปิดน้ำมาเร็ว กินน้ำกันเร็ว นั่น สายยางมาเลย เอา เอาเร็ว เอาหน่อย เอานิ่ง ดูเจ้าอ้วนตุ๊บปุ๊บนะครับผม ขนาดตอนเช้านั้นท้องไม่ยุบเลยนะแม่ๆ ดูแก้ม ตุ้ยนุ้ยเลย แก้มตุ้ยนุ้ย อย่างลูกเจ้าของเฮา เปิดไปเลย เฮามา มานี่มา มา มา เดี๋ยวไอ้พี่เพชรเอาไอ้มาให้กิน มา มา มานี่มา หันดากเฮ็ดหยัง มาละ มา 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 มานี่มา มานอนลงแล้ว ถึงไหม ถึงไหม นอนลงแล้ว มา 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 มานี่ มา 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 ดูทำ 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 มา ลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้นเร็ว ดึงมา ดึงมา ลุกขึ้นเร็ว มานอนทิศบอล ลุกขึ้น ขีดเด้อ วักเพชร ขีดเลย ขีดเลย มา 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 มานอนลงไกลๆ เอา มา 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 ปิดก่อน เอาก่อน มาละ มา มานี่ มา มา มานอนลงก่อนเร็ว นอนลงก่อน นอนลง นอนลงก่อน นอนลง เพชรเอา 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 โอ้ กินน้ำก็ลุกขึ้นวะ เออ ตึงไหมล่ะเพชร ตึงอ่ะ ลุกขึ้นก่อนเร็ว ลุกขึ้นก่อนเร็ว เดี๋ยวก็ให้นอน เดี๋ยวก็ลุก มันสิดาวได้ช่าง ถุงทองมันสิดาวได้ เดี๋ยวให้ลุก ลุกขึ้นละ ลุกขึ้น เออ ลุกขึ้นเร็ว ลุก ลุกขึ้นกินน้ำดีๆ ลุกขึ้น ลุกขึ้น โอ้ ไงหิวน้ำแต่เช้าแท้ คือนี่ หิวน้ำไงแต่เช้า กินต้นกล้วยตั้งหลายก็ยังหิวน้ำ บักอ้วน เบิ่งแก้มเพิ่นเบิ่งปุ้ยลุยอยู่ ช้างใหญ่แก้มปานคน มา มา มาละ มา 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 มานี่ มา มานอนอยู่นี่เด้อ มานอน นอนลง มา มา ไว้นะเสียงเอ้ย นอนลง มา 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 นอนลงเร็ว นอนลงเร็ว เอา นอนลงมา แจ๊บมา แจ๊บมา แจ๊บ เอา เออ เอาขีดหนึ่งเพชร ขีดเลย เพชร ขีดเลย นอนลงกับปุยนุ่ย แท้ๆ คือแท้ๆ ได้ ขาดี ขานอนลงดีๆ เออ ท่านอนก็น่ารักได้เขา ฮะ เออ ท่านอนเขา ท่านอนก็น่ารักได้นี่ ถุงทองนี่ ถ้าภาษาหยังก็ท่ายืน มาขัดแน่ มาขัดแน่นี่ ท่านป๊อกเอ้ย มาขัดน้องถุงทองแน่เด้อ เอา เอา นอนลงดีๆ บ้านไหนก็เปิดแต่เพลงนี้เนาะเพชร เพลงผู้ใหญ่ <laughs> ทุกหมู่บ้าน <coughs> เป็นกระแสกับผู้ใหญ่ติเพชร มาแม่ ยืนหลับอยู่ได้เนาะถุงทอง มะมึงจะได้บ่มาขัดจักเทื่อ มะช้างไง มาแม่ มาหาขัดช้าง เอานี่ให้เขา มอบหน้าที่ให้ฟานป๊อกที่นี่ เอา เอา คุ้มตาแน่นี่ ฟานเพชร ฟานเพชรมะสำรอง คือมะสำรองฟานเพชร ฟานเพชรนี่มะสำรอง เออ ขัดหล่อๆ ได้ไหม เออ เห็นว่าของหมู่เขาน่ะ ขัดหล่อๆ เขาว่า ขัดงามๆ อาบน้ำ วันนี้บ่หนาวครับ เมื่อคืนนี้ฝนตก เมื่อคืนนี้ฝนตก ฝนตกรินเมื่อคืนนี้ แหม อย่าเล่นน้ำ มา เราพาไปดูพี่ถุงทอง เอ้ย พี่ไอ้ทองคำกัน พี่ทองคำตื่นยังเนาะ ไปดูพี่ทองคำกันนะครับ แม่ๆ พี่ทองคำตื่นยังเนาะ พี่ทองคำนอนอยู่ไกล พี่ทองคำอยู่ไกล เอาไอ้บันไดเตรียมคอยเลยเพชร เตรียมบันไดคอยเลย เตรียมบันไดคอยให้รถขึ้นเลย นะ ดูพี่ทองคำกัน นู่น พี่ทองคำรูปหล่อ อยู่นี่ ควาญวิทย์กำลังทำความสะอาดนะครับ ควาญวิทย์กำลังทำความสะอาดอยู่ ควาญวิทย์กำลังทำความสะอาดอยู่ พี่ทองคำ ควาญวิทย์ทำความสะอาดอยู่นะครับ ทำความสะอาด พี่ทองคำสวัสดีครับก่อนเร็ว อ้าว สวัสดีครับก่อนเร็ว ขอบคุณครับแล้วครับผม พี่ทองคำเสียงดี เสียงดีมากเลยพี่ทองคำเรา <coughs> ฝากไว้แม่นะครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเราด้วยนะครับ